สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ ผู้อ่านชื่อกวินนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักกับทุกๆคนเลย แล้วก็ขอขอบคุณการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ แล้วก็ Super Thanks แล้วก็การสมัครสมาชิก แล้วก็ support ทุกๆช่องทางจากทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นเกียรติมากๆจริงๆจากใจนะคะ ขอบคุณยังไงมันก็ไม่ อิ่มเอมหรือทดแทน การ support สำหรับทุกๆคนได้นะคะ มองขึ้นไปบนฟ้าเห็นดาวทั้งหมดทั้งจักรวาลนั่นคือคำขอบคุณจาก กวินนั่นเองนะคะ และวันนี้ก็มาดูพลังงาน Energy ส่องพลังงานให้กับทุกๆคนเหมือนเดิมนะคะ ให้โฟกัสมาที่ไพ่สำรับนี้เรามาส่องกันสิว่าคนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้นะคะ เขารู้สึกนึกคิดเกี่ยวกับคุณยังไงนะคะ อะไรยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน หลับตาลงค่ะ ทำสมาธิกับตัวเองนะคะ แล้วก็นึกถึงเขาคนนั้นนะคะ เรียกชื่อเขา ดึงดูดเขาเข้ามานะคะ ดูซิว่าเขารู้สึกนึกคิดเกี่ยวกับคุณอย่างไรนะคะ ในเวลานี้และก็ตอนนี้ค่ะ เรามาดูกัน พลังงานนะคะ คนคนนั้นที่อยู่ในหัวใจของคุณนะคะ เขาเป็นยังไงนะคะ พลังงานของเขา ความรู้สึกนึกคิดที่เขามีต่อคุณในเวลานี้ ความรู้สึกนึกคิดที่เขามีให้กับคุณในเวลานี้ค่ะ Page of Wands นะคะ มันเป็นพลังงานของความรู้สึกตื่นเต้นนะคะ เป็น passion เป็นความรู้สึกโลดเต้นเหมือนเด็กเลยนะคะ เหมือนกับว่ามีความจดจ่อใจจดใจจ่อกับบางสิ่งบางอย่างที่กำลังที่จะเอื้อม กำลังที่จะไขว่คว้า เหมือนมีเรื่องราวความตื่นเต้นภายในจิตใจเพื่อลุ้นระทึกอะไรอยู่นะคะ ลุ้นระทึกเพื่อที่จะได้ action อะไรใหม่ๆกับคุณ เพื่อที่จะได้เคลื่อนไหวอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับตัวตนของคุณนั่นเองนะคะ เขารู้สึกมีพลังในใจ เหมือนกับว่ากำลังรอนะคะ ที่จะท้าทาย รอที่จะเริ่มต้น รอที่จะซ่อนเร้นอะไรใหม่ๆ บางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะคะ เขามีความเก็บอารมณ์ของความสุขสดใสนะคะ ไว้อยู่ค่ะ เรามาดูซิคะว่าอะไรอีก นั่นไง เห็นไหมคะ บอกแล้วว่า มันเป็นความสดใส ความสนุก ความตื่นเต้น ความท้าทายในตัวตนของคุณ ความอยากที่จะกล้าที่จะแบบทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ไล่ล่าหรือไขว่คว้านะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากที่จะ ไขว่คว้าหัวใจคุณมานะคะเขาอยากที่จะไล่ล่าคุณมาเหลือเกิน มันเป็นความตื่นเต้นเหมือนกับเด็กคนนึง เหมือนคนคนนึงที่รู้สึกว่า มองเห็นเป้าหมายนะคะ มองเห็นเป้าหมายตะคุ่มตะคุ่มอยู่นะคะ จะไขว่คว้ายังไง จะทำยังไงดี จะจัดการคุณยังไงดีนะคะ แบบแม่จะทั้งตัวและหัวใจได้อย่างไรนะคะ จะกินทั้งตัวและหัวใจนะคะ อะไรประมาณนี้เลยนะคะ Strength นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวตนของคุณดูสิคะ ครึ่งหนึ่งเป็นสิงโตสาวสวยนะคะ อีกครึ่งหนึ่งเป็น ความน่ารักหรือว่าความแบบ นุ่มละมุนอ่อนหวานและอ่อนไหว แต่อีกฝั่งหนึ่งก็รู้สึกว่าดุร้ายเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ ดูมีความเชื่อมั่นในตัวตนของตัวเองนะคะ แล้วก็เก่งมีความสามารถ แล้วก็มีเสน่ห์มากๆ อยู่เฉยๆ นิ่งๆนะคะ ยิ่งโพสต์ ยิ่งคุณพัฒนาตัวเองนะคะ คุณทำสีผม คุณทำตัวให้แบบออกกำลังกายนะคะ ฟิตเนส หรือว่าโพสอะไรที่มันเป็น positive อะค่ะ เรามี energy พลังงานความสุขของตัวเองใช่ไหม เขาก็รู้สึกว่าอยากที่จะไล่ล่าคุณนะคะ อยากที่จะไขว่คว้าหัวใจของคุณ มันมีความตื่นเต้นที่ได้มองคุณ มีความตื่นเต้นที่ได้ส่องคุณ มีความตื่นเต้นที่ได้คิดถึง หรือเขากำลังที่จะ เหมือนกับว่าภายในใจมันมีความกระตือรือร้นอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้คุณกับเขาได้ เจอกัน ทำให้คุณกับเขาเนี่ยมาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ หัวใจมันกระชุ่มกระชวยนะคะ คือวุ่นวาย อารมณ์วุ่นวายกับคุณมากๆเลยนะคะ อารมณ์ของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เขาเตรียมนะคะจะ action เคลื่อนไหวอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณ The Death การกลับมาอีกครั้ง การเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างอีกครั้งนะคะ มันเป็นความรู้สึกของความว่างเปล่า ความคิดถึง และก็มันรู้สึกว่ายังไม่จบนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะตัดจบ ถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะห่างกันมาแล้วยังไงก็ตาม บอกเลยว่ามันยังมีความคิดถึงการส่องและก็การมองหาอยู่นั่นเองนะคะ เพราะว่า The Death รูปนี้เป็น The Death ที่ ไม่มีใบหน้าคนเห็นไหมคะ แต่มีอะไรที่มันแบบ ทะลุไปจนบนฟากฟ้าไกล นั่นก็คือ King of Swords นะคะ ที่ข่มอารมณ์ ความรู้สึกหวั่นไหว ความรู้สึกตื่นเต้น ความรู้สึกเย้ายวนนะคะ ด้วยเหตุและผลนั่นเองนะคะ ด้วยไลฟ์สไตล์ King of Swords แล้วแหม ก็รู้อยู่ว่าเป็นคนที่นิ่ง นุ่มลึก เซ็กซี่ แล้วก็มีตรรกะเหตุและผลสูงที่สุดนะคะ คิดอะไรทำอะไรคำนวณออกมาด้วยเหตุและผล นิ่งควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดี เฉียบคม เฉียบคมทั้งหน้าตานะคะ รูปร่างหน้าตา เฉียบคมทั้งวาทศิลป์วาจาอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเสน่ห์เซ็กซี่ด้วย คือคุณและเขาอะต่างคนต่างมีอะไรที่คล้ายกันแล้วก็เหมือนกัน แล้วก็มีความเซ็กซี่อะไรบางสิ่งบางอย่าง เขาอาจจะเป็นธาตุลม คุณอาจจะเป็นธาตุไฟ หรือเขาอาจจะเป็นธาตุไฟ คุณอาจจะเป็นธาตุลมหรือธาตุน้ำนะคะ หรือว่า ธาตุดิน ทำให้บางอย่างมันจะมีความกลมกลืน เพราะว่าบางท่านมีเรื่องราวของการ ทิ้งระยะห่างกันออกไป แต่ keep in touch อยู่นะคะ ก็ยังรู้สึกว่าส่องอยู่นะ มีความรู้สึกคิดถึงนะ รออยู่นะ มันยังคงมีอะไรที่หวั่นไหวอยู่ในใจอยู่นั่นเองนะคะ บางครั้งยังฉุกคิดคิดถึงคุณขึ้นมา แต่บางท่านที่รู้สึกว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้ว หรือความสัมพันธ์ที่มันกำลังไปต่อได้ บอกเลยว่าเขาลุ่มหลงแล้วก็ หลงเสน่ห์คุณมากๆเลยนะคะ คนที่อยู่ในหัวใจของคุณในเมื่อถ้ามันเป็น toxic ที่ผ่านมามันมีเรื่องราวอะไรที่ก็ตามเป็น toxic ในตัวของคุณเองที่คุณออกมานั้น คุณมีค่าในตัวตนของตัวเองมากๆ แล้วคุณทิ้งความดีความอะไรไว้ต่างๆนานามากมาย แน่นอนค่ะ ในจังหวะบางสิ่งบางอย่างในชีวิตมันต้องฉุกคิดความดีหรือความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างขึ้นมานะคะ มันยังคงมีเรื่องราวของ บางอย่างที่รอคอยและค้นหากันอยู่นะคะ บางท่านบอกเลยว่าเขาชอบคุณมาก แต่เขาข่มอารมณ์ความรู้สึกของคุณอยู่ และเขาจะกลับมาหาคุณด้วยนะคะ การ take action การเคลื่อนไหว การส่งข่าวคราว หรือการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณรู้นะคะ อาจจะเป็นการกดไลค์นะคะ กดรูปดูรูปคุณ การส่อง การมองหาคุณนั่นเองนะคะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนั้น มันยังคงเป็นบางอย่างที่ รอคอยนะคะ รอคอยด้วยของความห่วงหา ความคิดถึง แล้วก็ ความ คิดว่าจะทำยังไงที่จะได้ ติดต่อหรือว่าเคลื่อนไหว หาคุณเข้าหาคุณได้นั่นเองนะคะ ความวิตกกังวลความคิดมาก ความเป็นห่วงนะคะ รู้สึกบางอย่างที่บาง energy ของตัวตนของคุณแล้วมันสะท้อนความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวเข้ามาให้เขาได้รู้สึกแล้วก็ได้เห็นนะคะ เรามาดูอีกค่ะว่า เขามีความรู้สึกนึกคิดยังไงเกี่ยวกับคุณนะคะ เขามีความอ่อนไหวเกี่ยวกับคุณมากเลย บอกเลยค่ะว่าเขารู้สึกถึงคุณ และเขาก็รู้สึก นอนไม่หลับในบางครั้งในบางวัน แล้วเขาก็บางครั้งเขาฝันถึงคุณนะคะ เขาฝันถึงคุณ บางทีไม่ได้ฝันถึง แต่มันช่วงนี้มันมีเวลาของมันมีช่วงเวลาของความอารมณ์อ่อนไหว อยากค้นหาข้อมูลของคุณจังเลย อยากดูคุณจังเลยว่าLINE Facebook โซเชียลคุณเป็นยังไงบ้าง คุณทำอะไร คุณอะไรยังไง คุณเงียบไป หรือว่าคุณไม่โพสอะไร วันนี้คุณโพสอะไร มันเป็นความรู้สึกของอารมณ์ของความวุ่นวายในใจนะคะ ความวุ่นวายในใจที่มันแบบ มันทำอะไรไม่ได้ มันได้แต่แบบดูหรือว่าคิดถึงหรือว่ารอคอยบางอย่างนะคะ ด้วยเหตุและผลนะคะ อะไรระหว่างคุณล่ะคะ เพราะว่าบางท่านมีประเด็น บางท่านมีความห่างไกลกัน บางท่านมีเรื่องของการยังคงเพิ่งคุยกันหรือว่า keep in touch กันเพื่อที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์หรือว่าเพิ่งกำลังที่จะแบบมาเจอกันในอนาคตแต่ยังไม่รู้ว่าจะได้เจอเมื่อไหร่อะไรยังไง ด้วยความห่างไกลด้วยอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ รอจังหวะนั่นเองนะคะ เขาอาจจะยังไม่ได้บอกคุณว่าเขาจะมาเมื่อไหร่ หรือว่าจะเดินทางมาเมื่อไหร่ แต่มี plan คร่าวๆอะไรแบบนี้ หรือว่าทิ้งอะไรบางสิ่งบางอย่างไว้ที่จะได้เจอกันนะ เหมือนมีความหวังอะไรบางอย่าง แต่อาจจะยังไม่รู้กำหนดการ เพราะฉะนั้นระวังให้ดี ถ้าถึงวันที่เขาแบบคิดมาแล้วว่าใช่อะไรยังไง เขาอาจจะอยู่ๆก็ติดต่อคุณมานะคะ ทำให้เซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างให้กับคุณ เคลื่อนไหว action อะไรบางอย่างที่คุณไม่คาดคิดเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ด้วยไลฟ์สไตล์ของความรู้สึกที่รอคอย แล้วก็ข่มอารมณ์อยู่ และถ้าจะมานี่ก็ต้องมาแบบราชาดาบนะคะ ธาตุลม แบบพัดมาแบบรวดเร็วไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ แบบนั้น แล้วก็ด้วยวาทศิลป์ที่คมคายนะคะ ด้วยเสน่ห์หรือว่าด้วยการพูดการจานะคะ อาจจะรู้สึกว่ามาแบบเนียนๆนะคะ มาแบบเนียนๆ มาแบบนิ่งๆ แต่ดูคล่องแคล่วและว่องไวแบบงงๆนะคะ ประมาณนั้นนะคะ เรามาดูอีกค่ะว่า จะเป็นยังไงต่อนะคะ เขาจะทำอะไรกับคุณอีกต่อไปนะ 2 เหรียญนะคะ เขาจะทำอะไรกับคุณต่อไป เรามาดูกัน 3 เหรียญ แล้วก็ราชินีดาบนะคะ ความสับสนวุ่นวายใจนะคะ เขาอยากที่จะ take action กับคุณแน่นอนนะคะ เขาจะกลับมาในชีวิตของคุณนะคะ เขาจะเหมือนกับว่าจะหาวิธีที่จะได้คุยกับคุณยังไง หาวิธีที่จะได้ปรึกษาหารือวางอนาคตวางแผนกับคุณยังไงดี จะวางแผนเข้าหาคุณยังไงดี จะวางแผนมาเจอคุณยังไงดี นัดเจอคุณยังไงดี จะคุยกับคุณยังไงดี เอ๊ะ จะติดต่อแล้ว ติดต่อกันแล้วจะคุยยังไง หรือจะติดต่อแล้วจะติดต่อยังไง คือคุยแล้วก็คิดนะคะ ว่าจะทำยังไงกับคุณดีนะคะ ด้วยไลฟ์สไตล์ของคุณและเขามีความแตกต่างเรื่องของอายุที่ห่างกันมากๆ หรือว่าทางไกล หรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณและเขามีอะไรที่มันคลิกและมันลงตัวกันอยู่ ซึ่งตัวตนของคุณและเขาตอนนี้ต่างคนต่างหันหลังซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างเฉิดฉาย ต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ต้องทำหรือว่าต้องจัดการ เหมือนกับว่าดูดูมองมองแล้วก็ ส่องส่องกันอยู่ด้วยนะคะ ดูซิว่า เอ๊ะ จะยังไงอะไรนะคะ ดูซิว่ามันจะเป็นไปทิศทางไหน คุณจะว่ายังไง หรือว่าคุณก็กำลัง เอ๊ะ ดูๆเขาอยู่หรือเปล่านะคะ ว่าเขาจะอะไรยังไงกับคุณไหม จะทำอะไรหรือเปล่า ทำไมดูเขา ดุๆนิ่งๆเงียบๆเหลือเกินช่วงนี้นะคะ แต่ความนิ่งๆเงียบๆความอ่อนไหวเนี่ยแหละนะคะ ดูๆแอบๆส่องๆหรือว่าคิดถึงอยู่นะคะ มีความกระวนกระวายใจอยู่นั่นเองนะคะ เพราะด้วยไลฟ์สไตล์ energy ของคุณแล้ว มีความเก่ง มีความฉลาดนะคะ ไม่ชอบอะไรที่ ไม่ชัดเจน ไม่ชอบอะไรที่คลุมเครือ แล้วก็เป็นคนที่ เชื่อมั่นในตัวเอง เป็นสาวเก่งหญิงเก่งเลยทีเดียว มันทำให้ เขารู้สึกว่ามีความประหม่า แล้วก็ความกังวลใจ แล้วก็ความท้าทายที่จะเข้าหาคุณ หรือว่า action อะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณนะคะ ระวังให้ดีนะคะ บางท่านอาจจะได้รับข่าวคราวจากคนนี้หรือว่าได้มีความเคลื่อนไหวอะไรจากเขาคนนี้นะคะ บางท่านเขาจะกลับมาหาคุณแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลยทีเดียวนะคะเซอร์ไพรส์หาคุณนั่นเองนะคะ อารมณ์ของความคิดถึงการรอคอยการติดตามนะคะ เมื่อไหร่จะถึงเวลาและวันนั้นสักที Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น ความเคลื่อนไหวนะคะ การปรับการจูนอะไรบางสิ่งบางอย่างระหว่างคุณและเขา ความรู้สึกที่ยังคงวนเวียนแล้วก็คิดถึงคุณอยู่นะคะ ความรู้สึกที่เมื่อไหร่หน้าเราจะได้เจอกัน เมื่อไหร่เราจะเป็นอะไรกันสักทีนะคะ มันยังมีความวุ่นวายแล้วก็หาวิธีที่จะมัดหัวใจของคุณ มันจะทำยังไงได้ มันจะมีวิธีทางหรือเปล่านะที่เราจะได้วางแผนอนาคตหรือว่าได้คุยกันนะคะ เขาคิดอะไรกับคุณเยอะแยะมากมายนะคะ เขารู้สึกและเขาก็รู้สึกกับคุณมากมายเช่นกันนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกอะไร มองออกไปยังอนาคตแล้ว หรือ คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ คุณอาจจะไม่แน่ใจเกี่ยวกับเขาก็ได้ เขาก็รู้สึกว่าไม่แน่ใจหรือว่ากังวลอะไรบางสิ่งบางอย่างเหมือนกัน แต่เขามีความเชื่อมั่นบางอย่างว่า มันจะต้องมีวันนั้นที่คุณกับเขาที่จะได้มาบรรจบ อีกครั้งนั่นเองนะคะ หรือว่าถ้าไม่ได้บรรจบเนี่ย ความรู้สึกของความคิดถึงบางอย่างก็ยังคงอยู่นะคะ คือการกลับมาถึงกลับมาไม่ได้ ถึงมีความท้ออะไร ก็รู้สึกว่าวนเวียนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคุณนั่นเองนะคะ สำหรับบางท่านที่รู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้แล้ว ที่คุณรู้สึกว่าปลดปล่อย อะไรบางอย่างออกมาจากเขาแล้วนั่นเองนะคะ แต่สำหรับบางคู่ก็บอกเลยว่าระวังการกลับมาของเขาไม่ทันได้ตั้งตัวให้ดีค่ะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้มาส่งพลังงานให้กับทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ